สวัสดีเพื่อนๆ เดี๋ยวแพรรี่จะพาเพื่อนๆ ไปที่ร้านชาที่ติดอันดับโลกเลยนะคะ เป็นร้านชาที่คนนิยมไปซื้อชาที่นี่มาก ซึ่งข้างในเนี่ยไม่ได้มีขายแค่ชานะคะ เขามีหลายอย่างมากเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่ามันอลังการงานสร้างแค่ไหน แล้วก็แพรรี่จะได้อะไรกลับบ้านค่ะวันนี้
ร้านนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากค่ะ เปิดมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1707 ค่ะ ยาวนานกว่าอายุกรุงเทพมหานครอีกนะคะเนี่ย เป็นร้านที่ให้เครดิตตัวเองว่าเป็นร้านหัวมุมที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ที่นี่จะโด่งดังเรื่องชามากเลยค่ะ เพราะว่าทาง Fortnum and Mason เนี่ยทำ business เกี่ยวกับชามามากกว่า 100 ปี รวมไปถึงการถวายการจัดหาชาแก่พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 7 แห่งราชวงศ์อังกฤษในปีคริสตศักราช 1902 ค่ะ พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 7 มีรับสั่งให้จัดหาชาที่ดีที่สุดไปถวายแด่ท่าน ทาง Fortnum and Mason เดินทางรอบโลกนำชาอัสสัมจากอินเดีย ชาดอกเปโก้จากศรีลังกา การผสมผสานของสองชานี้ลงตัวจนถือเป็นมาตรฐานสำหรับชาใน 100 ปีต่อมาค่ะ ชานี้เรียกว่า Royal Blend ค่ะ ส่วนใครที่มาที่ร้านไม่ได้ก็สามารถช็อปออนไลน์ได้ด้วยค่ะ ที่เว็บไซต์ของร้านค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงเฉลิมฉลองการครองสิริราชสมบัติของควีนอลิซาเบธครบรอบ 70 ปีนะคะ ฉะนั้นทางร้านก็เลยจะตกแต่งอะไรที่เกี่ยวกับควีนค่ะ ประวัติของร้านนี้นะคะ เกิดขึ้นจากสมัยก่อนที่มิสเตอร์วิลเลียมฟอร์ตนัมเป็นข้าหลวงในวังของควีนแอนได้เอาเทียนที่เหลือจากการใช้ทุกคืนมาขายต่อค่ะ เพราะว่าควีนแอนท่านให้เปลี่ยนใช้ของใหม่ทุกคืนค่ะ ก็จะเห็นได้ถึงความสัมพันธ์ของทางฟอร์ตนัมกับทางราชวงศ์อังกฤษนะคะ แล้วก็เนื่องจากการดูแลจัดหาสิ่งต่างๆ ให้ทางราชวงศ์ในหลากหลายโอกาสยันปัจจุบันทำให้ Fortnum and Mason ได้รับตรา Royal Warrant เป็นตรารับรองพระราชทานสำหรับร้านค้าที่ได้รับบรมราชานุญาตให้จัดหาสินค้าถวายแด่พระราชินีแห่งอังกฤษและเจ้าชายแห่งเวลส์ค่ะ เราเข้าไปดูในร้านกันค่ะเพื่อนๆ จริงๆ ควรจะเรียกว่าห้างเลยค่ะ เพราะว่ามีหลายชั้นหลายโซนมาก สัญลักษณ์ถุงกระดาษสี turquoise กระเช้าของขวัญตะกร้า hamper สุดฮิต และชามีชื่อเสียง แล้วก็ของคุณภาพดีต่างๆ จากทั่วโลก หากมาร้านนี้ยากที่เราจะเข้ามาแล้วไม่ซื้ออะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านเลยค่ะเพื่อนๆ เดินเข้ามาเราก็เจอช็อกโกแลตเลยค่ะเพื่อนๆ กล่องสีสันแบบนี้คือถือว่าเป็นสีประจำร้านของ Fortnum and Mason เลยนะคะ เพราะว่าเป็นสีสัญลักษณ์ของเขาเลยค่ะ โอ้ยทุกคนทางด้านนี้มีอะไรเนี่ย มาซิแพน ลูกชุบฝรั่งค่ะทุกคน หน้าตาแบบว่า น่ารักมากเลย เดี๋ยวแพทริจะซื้อกลับไปกินนะ แล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังว่ามันอร่อยหรือเปล่า นี่คือขนมที่แพรรี่ซื้อนะคะ เดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกันค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเซ็ตชุดชา Limited Edition ที่ทำขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักรทรงครองสิริราชสมบัติครบ 70 ปีค่ะเพื่อนๆ ถ้าพูดถึงการดื่มชาแล้วเราก็ต้องมีของกินคู่กับชานะคะ นั่นก็คือขนมบิสกิตค่ะ ที่นี่ก็มีขนมบิสกิตให้เลือกหลากหลายเลยค่ะเพื่อนๆ ที่นี่ก็จะมีชาให้เลือกสรรเยอะแยะเลยนะคะ ทั้งชาดำ ชาเขียว ชาขาว อูหลงที ชา herbal สมุนไพร ชาผลไม้ ชาดอกไม้ หรือว่าชาที่ไร้คาเฟอีนนะคะ แล้วก็ชา sparkling ค่ะ โดยชาที่นี่ก็จะนำเข้ามาจากหลากหลายประเทศทั่วโลกเลยนะคะ อย่างเช่นอินเดียศรีลังกา หรือเมืองจีนเป็นต้นนะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นชาอัสสัมของอินเดียค่ะ เป็นชาที่แบบว่ามีรสชาติหวานค่ะ อันนี้ก็คือ classic design นะคะของกล่องชานะคะ แล้วก็สีสันแบบนี้ คือทุกคนเห็นก็จะรู้เลยว่าเป็นยี่ห้อนี้ค่ะเพื่อนๆ เป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ
อันนี้เป็น green tea กับแมนดารินนะ ราคาไม่แพงเท่าไหร่9แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบมะนาวทุกคน
ทุกคนทางฝั่งนี้ปารีสนำเหนอมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นกล่องชาแบบเป็นกระปุกดนตรีค่ะทุกคนน่ารักมากดูดิ มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่เลย นี่เดี๋ยวปารีสจะหมุนให้ดูนะว่ามันหมุนจริงๆ เพื่อนๆเห็นปะมันค่อยๆหมุนเนี่ยม้ามันเริ่มหมุนไปเนี่ย นี่เป็นไงอ่ะ ชาหมดแล้วก็ไปเก็บของเป็นกล่องดนตรีได้อีกน่ารักอ่ะ นี่ไงเพื่อนๆอันใหญ่ก็หมุนได้เห็นปะนี่ อันนี้ก็หมุนได้เหมือนกันเพื่อนๆ พอหมุนแล้วก็จะเป็นเพลง Happy Birthday Song เลยเหมาะสำหรับการซื้อเป็นของขวัญมากๆเลยจ้ะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ในการดื่มชานะคะ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ใช้สำหรับกรองใบชาเนาะ แล้วก็ราคาก็หลากหลายแตกต่างกันไปค่ะ อย่างอันนี้ก็คือ 45 ปอนด์นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอียงแล้วก็เทชากองแบบนี้แล้วก็หมุนกลับไปวางได้เลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนแบบห้อยๆอันนี้นะคะ 52 ปอนด์นะ ก็คือใส่ใบชาแล้วก็จุ่มๆลงไปเลยแบบนี้เลย น่ารักมากเลยอะ ส่วนอันนี้ก็เป็นแบบว่าช้อนลูกบอลค่ะ ก็ใส่ใบชาลงไปเลยนะคะ แล้วก็จุ่มๆลงไปเลยค่ะ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย 40 ปอนด์นะคะ ก็ถูกลงมาหน่อยนึง อันนี้แบบธรรมดามากเลยอะทุกคนเป็นช้อนอะ35 ปอนด์ เป็นช้อนแค่เนี้ย <laughs> อันนี้ก็เป็นแบบว่าจุ่มๆลงไปเหมือนกันนะ แค่เป็นรูปเหยือกการาคา 40 ปอนด์ อันนี้ราคา 58 ปอนด์ทุกคน ก็คือเป็นที่แบบกองแล้วก็วางธรรมดาเลยอะส่วนอันนี้ 70 ปอนด์แพงสุด ทุกคนนอกจากชาแล้วทางด้านนี้ก็มี Coffee Zone ด้วยนะ สามารถสั่งได้เลย ทางด้านนี้อะไรเนี่ยมะกอกดอง มีมะกอกดองด้วยทุกคน แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำผึ้งค่ะ ของ Fortnum and Mason นี่เขาก็จะผลิตน้ำผึ้งเองด้วยนะคะทุกคน
คือนอกจากความร่วมมือจากแหล่งเลี้ยงผึ้งต่างๆทั่วอังกฤษแล้วนะคะ บนดาดฟ้าสาขาพิคาเดลี่นี่ก็ยังมีสวนฟาร์มผึ้งเลี้ยงไว้บนตึกด้วยค่ะเพื่อนๆ
เห็นไหมน้ำผึ้งจากแต่ละแหล่งที่ผลิตก็แตกต่างกันไปนะ ดูจากสีสันนะเพื่อนๆ อย่างอันนี้ก็มาจากแหล่งผลิตสกอตแลนด์นะคะ ดูสีข้างในก็จะมีความแบบมีฟองอากาศบิงๆนะเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆดูอย่างอันนี้ดีสีมันจะดูขุ่นๆนะมาจากไหนเนี่ยดูสิชิลเบอรี่ อ๋อเป็นแบบนี้เอง มันจะขุ่นๆหน่อย อันนี้ใสๆเลยเพื่อนๆมาจากซอลบรีนะเราเคยพาไปเที่ยวคาทีดอร์ที่นั่นมาแล้วเนาะไปย้อนดูได้จ้า ทุกคนมีแบบ Scottish gin ด้วยนะ เป็นแบบว่าน้ำผึ้งจินน่ะ ดูสิ เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ 43% โอ้เยอะกว่าเหล้าขาวบ้านเราอีกอะเหล้าขาวบ้านเรามัน 40 ใช่ปะ ด้านนี้ก็เป็นน้ำผึ้งที่มาจากทุกมุมโลกเลยนะคะ สเปน โปรตุเกส มาดากัสการ์ แซมเบีย ทัสมาเนีย อะไรเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย อิตาลี มี Manuka honey จากนิวซีแลนด์ด้วยอ่ะ เป็น honey ที่มีชื่อเสียงมากๆเลยเพื่อนๆ ทางด้านนี้ก็จะมี marmalade นะคะ แยมผิวส้มเนาะ โอ้ยมีทุกอย่างเลยจริงๆค่ะร้านนี้ เราลงไปข้างล่างกันค่ะเพื่อนๆ เขาบอกข้างล่างก็จะเป็นพวกเป็นไวน์เป็นชีสเป็นของสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราลงไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างจ้ะ
นอกจากผลิตภัณฑ์ชาของเขาช็อกโกแลตต่างๆ ขนมลูกชุบแล้วเขาก็ยังมี picnic zone ด้วยน่ารักมากทุกคนดูสิ โอ้ยน่ารักมาก นี่อีก ทุกคนอีกกระเป๋านี้295 พาวอ่ะ ไอเสือเนี่ยผ้ารองเนี่ย100 พาว แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นแบบเก็บความเย็นได้100 พาว มีกระบอกน้ำนะ ถูกหน่อย25แต่ก็อันใหญ่มากเลยอ่ะ อันเท่าบ้านเลยดูดิ
นี่นะ ใครจะไปปิกนิกนะ ซื้อกระเป๋าเซ็ตปิกนิกเมื่อกี้เสร็จแล้วมาซื้อผลไม้อะไรตรงนี้ไปได้เลยจ้า ทุกคนชีสนี่ก็คือแบบว่าเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ในยุโรปเลยนะ เพราะว่าในยุโรปก็นิยมทานชีสกันมากเลย นี่ดูดิ เนี่ยไอ้ใหญ่ๆเนี่ยมันไม่ใช่กองนะ มันคือชีสนะเนี่ยทุกคน คือแบบเราก็ทานเล่นหรือทานกับไวน์อะไรแบบนี้หรือกับบิสกิตอะไรต่างๆ แล้วแต่ชนิดของชีสแต่ละอันนะ เนี่ยพอจะใช้เขาก็ตัดแบบนี้เลยอ่ะเนี่ยแล้วก็มาแพ็คแบบนี้แหละ นั่นน่ะก้อนข้างหลังที่เหมือนเขียงเหมือนตอไม้นั่นน่ะก็คือชีสนั่นน่ะ จริงๆปารีสชอบกินชีสมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาส่องชีสแต่ละประเทศกันนะว่าแบบว่าอันไหนมันเป็นยังไงบ้างเนาะ มันก็ดูคล้ายๆกันไปหมดแหละ <laughs> แต่รสชาติไม่คล้ายนะจ๊ะ นี่เราจะซื้อชีสไปกินแล้วก็ใช้มีดธรรมดาก็จะไม่เก๋กูดนะ เราสามารถซื้อเซ็ตมีดตัดชีสตรงนี้ได้ แล้วก็มีเขียงด้วยนี่ไง มุมนี้ก็มีไวน์มีแชมเปญให้เลือกสรรกันเลยจ้า นี่ถ้าใครเดินช้อปปิ้งอยู่แล้วหิวนะ มีร้านอาหารที่ ground floor ด้วยนะทุกคนนะ หรือจะมานั่งดื่มชาเขาก็มีชาให้ด้วยนะทุกคน แต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าจะดื่มชานะแพริสแนะนำไปชั้นบนสุดเลย เพราะว่าชั้นบนจะมีร้าน The Diamond Jubilee Tea Salon นะ เป็นหนึ่งในสถานที่สำหรับดื่มชาที่มีชื่อเสียงในลอนดอนเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งที่ร้านก็จะมีเสิร์ฟ Scotch egg ด้วย เพราะว่าที่ Fortnum and Mason เนี่ยเป็นที่แรกในโลกที่ทำ Scotch egg นะคะ ก็คือจะเป็นไข่ต้มที่หุ้มด้วยเนื้อไส้กรอกชุบเกล็ดขนมปังทอดค่ะ เมื่อก่อนก็คือทำมาขายคนเดินทาง เพราะว่าซื้อไปกินระหว่างเดินทางได้อะไรแบบนั้น เขาบอกว่าชั้นหนึ่งมีชุดถ้วยชานะคะ เดี๋ยวขึ้นไปเดินดูสักนิดหนึ่งดีกว่าค่ะ สรุปตอนนี้แพริสก็ออกมาข้างนอกร้านแล้วนะคะ แล้วก็เราก็มาอยู่ข้างหน้าร้านที่ก็จะมีdisplay เกี่ยวกับการเฉลิมฉลองการครองราชย์ของควีนอลิซาเบธครบ 70 ปีนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวขนมลูกชุบฝรั่งที่ซื้อวันนี้ให้ฟังกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ Thanks for watching. อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ